ครับก็จากที่เพื่อนๆมีส่งคำถามกันเข้ามานะครับว่าตัวเครื่องกระจายกลิ่นเนี่ยกับก้านไม้หอมเนี่ยต่างกันยังไงจุดประสงค์ของการใช้ทั้งสองตัวเนี่ยเหมือนกันครับก็คือเป็นการทำให้ห้องหรือพื้นที่พื้นที่หนึ่งเนี่ยมีกลิ่นหอมมีบรรยากาศที่ดีขึ้นครับเพียงแต่ว่าหลักการทำงานของมันเนี่ยจะต่างกันนิดหน่อยอย่างเช่น ตัวก้านไม้หอมเนี่ยครับเราจะเป็นการปักตัวก้านหรือตัวกระจายกลิ่นเนี่ยเข้าไปในตัวน้ำหอมเพื่อให้มันดูดซับน้ำหอมขึ้นมาครับแล้วก็กระจายไปในอากาศโดยผ่านความร้อนหรือเป็นผ่านลมเป็นต้นนะครับส่วนตัวเครื่องพ่นเนี่ยหลักการของเขาคือเขาจะเอาตัวน้ำหอมเนี่ยครับของเราไปทำให้มันเป็นโมเลกุลที่มันเล็กลงครับแล้วก็พ่นลงมาในอากาศที่เป็นละอองฝอยๆซึ่งตัวเนี้ยเหมาะกับพื้นที่ที่ใหญ่มากกว่าเพราะว่าเราสามารถควบคุมได้ว่าเราต้องการเปิดความถี่แค่ไหนเวลาเท่าไหร่ต้องการให้พื้นที่กว้างแค่ไหนเราควบคุมได้หมดเลยครับแต่ว่าตัวนี้จะเหมาะกับพื้นที่ที่มันเล็กนิดนึงหรืออาจจะเป็นการวางเพื่อจัดให้มันดูเป็นมูดหรือเป็นเครื่องตกแต่งบ้านไปด้วยครับครับก็สรุปความแตกต่างของทั้งสองตัวเครื่องพ่นกับตัวก้านไม้หอมก็จะอยู่ที่พื้นที่นะครับแล้วก็จุดประสงค์ในการใช้งานครับ